ดูดิ โอ้โห โอ้โหไกลเหมือนกันนะลุงนะ โอ้
ดึงมาดึงมา
สวัสดีครับผมเนชครับ Hello 大家好我叫 เนช มาแล้วนะหมิงคุงนะหมิงคุงดู โอ้9 ฟุต เรียบร้อย สวัสดีเพื่อนๆนะทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาซ้ำหมายรถถังอยุธยานะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วผมได้ไปแล้วนะแต่ว่าผมต้องซื้อนะรอบที่แล้วอ่ะ เพราะผมอยากเอาไปฝากเพื่อนๆน้องๆที่โรงงานนะครับวันนี้ผมก็เลยว่าจะมาตามล่าหารถถังอีกรอบหนึ่งนะ แต่วันนี้ผมมีอาวุธเด็ดด้วยนะครับเดี๋ยวไปถึงแล้วผมจะเอามาโชว์นะโอเคนะครับ ลุงทอง <laughs> ว่าจะโทรหาอยู่ <laughs> วันนี้ผมเอาหน้าดินมาด้วยนะ เอาหน้าดินมาด้วยอันหนึ่ง จะมาตกที่สงด้วย เดี๋ยวใช้อาหารลุงได้ไหม เดี๋ยวใช้อาหารลุงนะ ใช้อาหารลุงได้ไหม เอามาคันหนึ่ง เอามาคันหนึ่ง วันนี้ได้ยังอ่ะ
เนี่ยสองตัว
ว่าจะถามอยู่ว่าวันนี้อยู่ตรงไหน
มาได้โทรศัพท์มาด้วยวันนี้
ได้แล้วเนี่ย2 ตัว เดี๋ยวผมตีด้วยนะลุงนะ ผมเอามาคันหนึ่งเพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้เนี่ย
แล้วไอ้แค่มีตัวเบ็ดไหมล่ะ
ไม่รู้ครบหรือเปล่าซื้อมาเมื่อกี้ลุง ก็ผมได้ขอเบอร์ลุงเพราะว่าได้นะรอบที่แล้วอ่ะแต่ว่า ผมไม่ได้โทรหาแกนะครับ ผมกะว่าจะไปหมายที่หนึ่งถ้าหาไม่เจอโทรหาแกทีนะแต่ว่าวันนี้แกมาพอดีเลยผมเห็นรถละ อยู่ตรงนั้นพอดีเลย เดี๋ยวผมให้แกสอนเทคนิคในการมัดนะในการตกของแกนะ โอเค เดี๋ยวถอยรถไปนะครับ
กี่ฟุต
9 ฟุต
อ่ะ
9
โอ้โห
ผมลงกี่ฟุต
8
ผมว่าเอาสัก9ดีกว่า
ดี
ผมจะใช้แค่คันเดียวไงเพราะว่าผมตกวิวไง
เรียกอะไรตีทิ้ง
ตีทิ้งไว้
ตีโดนด้วยไง
อ๋อ
ผมมัดง่าย
ผมไม่ได้มัดนานแล้วผมจะไม่ได้แล้ว อันนี้ก็พร้อมจะตกแล้วนะนี่ ร้อย
นี่
มีกี่ขอ
สี่ตัว
อันนี้เบ็ดเบอร์อะไรลุง
10
เบอร์ 10โอเค
10ปลาใหญ่ใช้เบอร์เล็กมัน ไม่ดี จับดู
ครับ มา เอาเวียงเอาเลิกเอาชัยจะได้มัน ปกติลุงเวียงซ้ายหรือขวาเนี่ย ซ้ายเหมือนกันเนาะอ๋อซ้ายทุกอันเลยนะ ไม่ต้องใส่ลูกปัดนะนี่
ตายของลูกแตก
<laughs>
ไม้
ซ้ายทุกอันนะครับ เอาเลิกเอาชัยนะให้ลุงทอง เวียงไม้แรงนะครับนี่ ถอยหน่อยถอยหน่อย เอาไปลุง กินแล้วเหรอ
นี้
เวียงเลยลุง เอาให้หมานหมาน ไม้แรกไม้แรกคันใหม่9 ฟุต อะไรอาชิโนะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ อันนี้ให้ลุงช่วยเหวี่ยงนะครับจะได้หมานนะ เหวี่ยงไกลไหมลุง โอเคดูวิธีการดึง โอเค ลุงปล่อยลอกไหมเนี่ยเรา
หน้าหลอกไว้เวลาปลากินมันลากมัน
เปิดไว้อยู่เนาะ
จะได้ ไม่ขาดเนี่ยเปิดหน้าหลอกไว้เนี่ย เห็นไหม
เดี๋ยวมันจะดังเนาะ
ไม่เวลาไหนแล้วค่อยหมุนเข้านะเวลาปลากินแล้วอ่ะ
อ๋อกินแล้วหมุนเข้าใช่
จับปลาขึ้น หมุนลอกให้แน่น แล้วเวลาเหยื่อลงแล้วคลายหน้าลอกมา
โอเคไม้แรกลงไปแล้ว
แต่อย่าคลายหลวมมากนะคลายหลวมมากแล้วเดี๋ยวเอ็นมันจะนั่น คลายพอ
มันจะเป็นอะไรมันจะฟูหรือเปล่าใช่ไหม
ฮะ
เอ็นจะฟูใช่ไหม ดู ถ่ายไว้ ว่าอันนี้ไปกี่เมตรลุงเมื่อกี้
ก็ประมาณ
20
50 เมตร
50เลยเหรอโอ้ โอเคเดี๋ยวรอว่าจะโดนเปล่านะครับนี่
ตียาวถึง50 เมตรเมื่อกี้
ไม้แรกโอ้เอ็นสีเขียวนะไม้ก๊อก <laughs> เนี่ยมาแล้วนะลุง มาจะเข้าคลองแล้วลงหน้ากันใหญ่
สวัสดีเพื่อนๆนาๆทุกท่านกลางคลิปนะครับ
หลบแดดอยู่ครับหลบแดด
ก่อนหน้านี้ก็ให้เป็นเสียงของ
พระอาทิตย์
ที่พูดณตอนนั้นเลยนะ ก็วันนี้ก็มาเจอลุงนะครับโดยบังเอิญนะวันนี้ผมกะว่าจะมาหลิวแล้วก็ ใช้คันหน้าดินเนี่ยตกระยะไกลเพื่อล่ายี่สกนะครับ สิ่งที่ผมห้อยไว้ในคอเนี่ยลุงแกไม่รู้นะว่าคืออะไรแกยังถามอยู่นะผมก็บอกว่าก็ เป็นกล้องขนาดเล็กเอาไว้ถ่ายเก็บวิดีโอไว้ดูเองอะไรประมาณนี้ก็คุยกับลุงไปเลยนะครับหลังจากที่แกสอนแล้วก็ทำมัดเบ็ดมัดอะไรให้ผมนะผมก็ให้แกทำเต็มที่นะครับแต่จริงๆก็คือผมก็พอทำได้แหละแต่ผมไม่ได้ทำนานแล้วอะ เพียงแต่ว่าผมอยากให้แกเนี่ยทำให้ เท่า ในสิ่งที่แกรู้เนาะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราไม่รู้นะครับเพราะว่าเขาน่าจะเชี่ยวชาญมาค่อนข้างนานแล้วอะเทคนิคดีๆอาจจะได้มาจากตรงจุดนี้นะครับผมคิดอย่างนี้ ก็เลยคิดว่างั้นผมก็ไม่เอาหลิวลงละผมก็ใช้แค่คันหน้าดินอย่างเดียวเลยนะครับวันนี้แล้วก็ ให้ลุงแกเป็นอาจารย์ผมเลยนะอาจารย์ทองนะครับผม โอเคไปลุยกันเลยครับ
ใช่ไหมได้ไหม
เนี่ย
เอาไหมเอานะเอานะ
เอาเลยผมเอาผม
คันนี้เนี่ยของผมเอาเดี๋ยวผมเอาของผมเอาผมได้ยังอันนี้ผมได้ยังลุง เอานะ อันนี้เอาได้ยัง
ฮะ
อันนี้ผมได้ยัง
มันดึงสายยังอ่ะ
ยังเลยเอาก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนฐานเนาะ อุ้ยนี่ได้แล้ว เนี่ย
ติดไหม
ติดดี
สายตัวเล็กวะ ว่า
โอ้ตัวแรก
ใช่ไหม ด้วย
ได้แล้วได้แล้วแต่โอ้
ขึ้นพร้อมกันเลย
นี่ขัดโค้กขัดโค้ก โอ้นี่ออกลอยน้ำแล้วลอยน้ำแล้วนี่โอ้ไปสุก
อ๋อมันฝังตัวมันติดไปสองตัว
สองตัวเลยเหรอ
หนักหนักหยับนี้หนัก
หนัก
ติดไปสองตัวหนัก
โอ้เข้าข้างเข้าข้างเอ้ย
อะไร
โอ้ตัวแรกครับตัวแรก ไม้แรกเลย โอ้โห โอ้ย โดนแล้ว
โอ้ยติดหางมาเรา
เดี๋ยวหาว่ามันนี่อยู่ โอ้ย มัน
ติดหางมา
มัน
มันถึงมายากไง
โอ้
มันถึงมายาก จะผ้าจับ ระวังนะระวังที่จะดีดเบ็ด ที่มือนะ
ครับครับ เดี๋ยวลุงมีภาพไหม แต่มันตัวเล็กนะ
ตัวไม่เล็กตัวไม่ใหญ่
โอ้โหบานจริงๆตัวแรกเลย
พร้อมกันเลยครับ ทีแรกคิดว่าจะให้วัดตัวผมหรอก
ของลุงตัวใหญ่กว่านะ
ใหญ่กว่านิดเดียวเอง
เออเลย โอเค เดี๋ยวขอล้างหน่อย ถ่ายไว้ดูหน่อย
ง่ายล้างขอแล้วล้างนี้ล้างนี่แข็งนะ
อันนี้เหรออันนี้เหรอ ล้างก่อนล้างก่อน
เอาอะไรมาใส่อ่ะ
เดี๋ยวใส่กันลุงนี่แหละวันนี้
มันมีสวิงมาเหรอ
มีอยู่ครับแต่ว่ามัน
เอาสวิงมาดิ เอาสวิงมา
เดี๋ยว นี่สวยสวยสวย
เอาสวิงมา
จับหน่อย นี่นะครับ
ตัวเล็ก
ตัวแรกหน้าดิน ของเนชตัวเล็กเนี่ย กลมกลมกลม โอเค หมาแน่คันนี้ ประมาณ50 เมตร โอเค
50จะบอกไง
เอาละ โอ้ โอ้ โอ้ไม่ติดลุง
ไหน
ไม่ติดไม่ติด
ลุงล่ามันต่ออยู่
แต่ดึงไปคันที่ไม่นานเมื่อกี้ ตัวเล็กไง ไม่ใช่
ตัวเล็ก
ติดตัวเล็ก
ติดอะไรมา
<laughs>
ก็ไม่รู้อะ
ตะเพียน
ว้าย
<laughs> ปล่อยนะลุงนะ
มา
นี่
ไม่ดิ้นอ่ะปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย เดี๋ยวจะปล่อย
ปล่อยฮะตัวเล็กนิดเดียว
ปล่อยปล่อย
โอ้โหตะเพียนติดเฉยเลย ไป ไปไกลเลย เดี๋ยวนะ โอ้โห ตัวนี้สงสัยจะตัวใหญ่นะเนี่ย วิ่งออกเลย วิ่งออกเลย
ต่อไม่นาน
โอ้โหไกลเหมือนกันนะลุงนะ
อย่า มาทางนี้วะมาทางนี้วะ
ใช่ไหม
มาทางนี้วะ
อาจจะไม่เข้าใหญ่มั้งเนี่ย แต่วิ่งออกปื๊ดเลยอ่ะ โอ้ โอ้ไม่เล็กนะเนี่ย
มา
เดี๋ยวมันโอ้
ดึงมาดึงมา เย็นเย็น ดึงมา ดึงมาดึงมา
โอ้ ปิดล็อกหน่อยนะ
ดึงมาดึงมาดึงมาเลยดึงมาเลยม้วนดึงมาเลย
โอ้ย โอ้ยลุงผมถ่ายรูปหน่อยตัวนี้ โอ้ยอย่าเรื่อง
ไม่เผลอนะ
ไม่เผลอผมดูอยู่
ไม่มันจริง นี้2 โลกว่า
โอ้ แกงออกไปเลยผ้า ลุงขอถ่ายรูปหน่อย โอเค นะ โอ้ สวยเลย ลุงถือว่าผมถ่ายเนี่ยถ่ายรูปไว้หน่อย เดี๋ยวถ่ายเอาตรงนี้ถ่าย ลุงถืออย่างนี้สิ เอาผ้าออกก็ถืออย่างนี้สิจะสวยหน่อยนะ ถ่ายให้เพื่อนดูหน่อย เลย โอ้แจมกิโลเนี่ยลุง 2 โล เดี๋ยวผมขอถ่ายตัวเองหน่อย เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ
ทำไมอ่ะ
ขอถ่ายด้วย ผมเยอะนะ <laughs> อะไร นี่ครับ โอ้โห ใหญ่สุด สวยสวยสวยนะครับรถถังอยุธยา โอเคไป อย่างเยี่ยมเลยตัวนี้ มันเลย อุ้ย โอ้โห โอเค ล้างมือก่อน
เอาตัวใหญ่ไหม
เอาอะไรอ่ะ
ปลาไป
เอาป้าเหรอ เอาตัวเมื่อกี้เหรอ
เอาตัวใหญ่ไป
เอาไปฝากกันเนาะเอาไปบอกว่าผมตกได้นะ <laughs> แล้วจะดีแล้วรู้พอไหมเนี่ยที่เหลือนะ เดี๋ยว โอเค เอาไปเอากระชังนะครับกระชัง ลุงให้ไปตัวหนึ่งนะเอาไปโชว์นะครับไปโชว์
ก็สรุปแล้ววันนี้ภารกิจก็สำเร็จนะครับ คันของผมก็ได้ยี่สกมาตัวหนึ่งจริงๆนะ ก็ถือว่าล่าสำเร็จนะครับ อาจจะไม่ใช่ตัวใหญ่นะ
ครับขอบคุณครับตัวเดียวพอแล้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 ว
ตัวใหญ่ที่ได้เยอะเนี่ยเป็นคันของลุงนะครับ แต่ว่าได้ feeling ในการเยอะแบบสุดๆอะตัวนี้2โล
ตัวเล็กแถมไหม
up เลยนะ ลุงแกให้ปลาผมกลับไปด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้ซื้อนะครับภารกิจสำเร็จนะ
โอเค
รอบหน้าผมจะเอาชิงหลิวมาอีกนะครับ
เอาปลาไปไว้ก่อนเดี๋ยวมาตกเบ็ด
ผมอยากได้ยี่สกจากคันชิงหลิว
ด้วยนะ น่าจะ feeling น่าจะมันกว่านี้อีกอะ แต่ว่าการตกหน้าดินนี่ก็สนุกไปอีกแบบนะครับ feeling แบบคนละอย่างเลยอะ สุดยอดเลยนะครับวันนี้ ยังไงขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ฝาก subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม เนชครับ
Just happened?